โอ้โอ้
งาน
โอ้หลังแรกของพานใหญ่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้งามๆครับงามๆเลยนี่
ครับ งามงาม โอ้
โอ้เอเลียเลยครับพานใหญ่ครับ <laughs> เอเลียเลยครับ
เนี่ยครับ
จักแต้มครับนี่
หกว่าหกแต้ม
หกแต้มหกแต้มครับ ท้องขาวหา
อ่า
หนู พุกหน่อยตัวหนึงครับ มันมันครับ
ครับ
สวัสดีครับนี่เด้อครับมาเบิ่งวิธีการ มัดลวด ครับลวดดักหนูครับผม เฮ็ดจังไดคือ บ่ให้มันขาดครับผมเวลาหนูติดครับ นี่ครับ พ่อใหญ่เราสิมามัดให้เบิ่งครับว่าเอาเฮ็ดแบบใดครับง่ายๆบางคนก็อาจจะบ่ฮู้นะครับ นี่เอาไปใส่ได้เลยครับ เปอร์เซ็นต์ขาดกันน้อยครับ นี่ครับวิธีการกะ
ครับ
นี่ครับ พันน้ำตะปูครับ
อืม
ใส่มือนะครับ พัน
อืมเดี๋ยวสวนก็พับไว้
ครับ เอาส่วน มันพับไว้ครับส่วนน้อย ครับลอกกันมันหลุดครับ
เพราะว่า ข่อยก็เก็บไปแล้วหลายเติบแล้ว
นี่ครับ
ยังน้อยๆ
อย่าใส่ครีมนะครับอันใส่ครีมนี่ขาดครับ
เอาก็เบิด
ขาดเกือบทุกหลังนะครับ ปากครีมมันคมมันเดี๋ยวนี้ครับผมให้ใส่มือครับ
ครับ
พันสองรอบ
1,200 รอบ
ครับ ครับใส่มือพันนะครับ
อ๋อ
ครับส่วนมันกับพับกลับครับ นี่เสร็จแล้วครับใส่เอามาเบิ่งนะครับ
ราคาเป็นหมื่นกว่าเนาะ รถที่
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับเห็นไหมครับนี่
คันละ2,000
นี่นะครับ บ่ขาดครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ขาดน้อยครับผม นี่ครับ ลวดเบอร์12นะครับ
มาโฆษณา
ครับยังค่อยไป
แรกนาดีๆ
ถาเบิ่งผลงานนะครับ นี่ครับ ของ พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับผมนี่
นาแรกนาดี
หาไปรุ่นน้ำกันนะครับ ว่าสิได้โตวะครับ
อีสาน
โอ้นต้นอีสานครับมี
มีรถด
นี่นะครับ กะผู้ใดสนใจจะถมที่ถมทางถมดินถมถนนถมหยัง ประเภทถมครับนี่
ขุดจก
ครับจกขุดถม
มีทีมงาน
ครับเพิ่นมีทีมงานอยู่ครับนี่ ติดต่อได้ เบอร์โทรป่ะครับ
โอ้นต้นอีสานครับทั้งเฟซโอ้นต้นอีสานเลยครับ
ติดต่อได้ทางต้นอีสานนะครับ
เพราะว่าทีมงานเดียวกันครับ
เขตใด
อันเขตศรีสะเกษนี่แหละครับ
ครับศรีสะเกษครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณที่ ติดต่องานครับผม <laughs> ฝากไว้ด้วยครับ <laughs> นี่แหละครับ อาชีพหลักกับพี่ละ
เออ <laughs> อาชีพแล้วก็หาอยู่หากินนี่แล้วว่าดิ
<laughs> หาหนูไปแล้วครับ <laughs> ครับตามไปเบิ่งกันนะครับว่าจะได้ตัวบ่ครับ
อาชีพเสริมก็เล่นดินจกสาจกหนองมาดิ
นี่แหละครับ นี่เฒ่าแก่เพิ่น
ครับผม
<laughs>
แกใหญ่ เอาแกใหญ่ใจปั้ม
เออเออ
ครับสวัสดียามมื้อเช้าครับผมพา มายามหนูครับ มาเบิ่งฝีมือพรานใหญ่ครับพ่อใหญ่ครับ
สวัสดีครับ มายามหนูแล้วมื้อนี้ ใส่หนูไว้
มาสวยอ่ะเพิ่นมาสวยกว่าหมู่
ไอ้ย่ามากกับได้แตหนูทองขาวครับเนี่ย
หนูน้อยครับบ่ได้ถ่ายเบิ่งนี่
อ่า
วัดอนุต้องขาวใช่หรอ
นี่ครับ
เออ ก็ รอพานใหญ่เพิ่นอยู่ครับเพิ่นกำลังมา เอาไปยามของเพิ่นบัดนี้
ไปพยายามอยู่ไสล่ะ
เริ่มหลังแรกอยู่ไสเขาเจ้า
นี่แล้ว
ไสล่ะ
ฟังนี่ฟังนี่
เงียนบ่
ฟังไดคือแผ่วคักแน่แท้พุ่น
เจ้าเก่าเจ้าเก่าเขา
เซียน เซียนมันหลาย
โอ้
หลายเซียนครับ
เจ้าเขาเจ้า
ไส สวนของเจ้าเป็นจังไดทางนี้
เอาพูดพูดพูด
ฮะไส
เอ้า ถือกบ่ถือกบ่
โอ้เอาแล้วครับบาดนี้หลังแรกครับของพานใหญ่
ไอ้ใส่
นั่นนั่นมุกอยู่นี่
ฮะ
ไอ้หมู
นั่น
เอาแล้ว
โอ้
นั่นนั่น
เอาที่ละมันสิลุ
เอาแล้ว
นั่นนั่น
บได้เนี่ย
เอาไปลุ้นกันเบิ่งครับมันสิใหญ่หรือสิน้อย
เออเบิ่งเบิ่งเอ้า
ไหนล่ะ
นี่นี่ฮะ
มันดิ้นอยู่
นั่น
โอ้
ยึกๆอยู่
นั่นมันติดอยู่นี่
หลังแรกของเพิ่นเนี่ย
โอ
เอาอีก้แล้วครับพานใหญ่
โอ้ย
ยเอาอีก
โอ้
มือนี้ครับ
แล้วเอาอีกแล้ว
อีกแล้วโอ้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
นั่น
โอ้หลังแรกของพานใหญ่ครับมือนี้
โอ้สุดยอดสุดยอด
ตัวงามๆครับงามๆ
เอา
ครับ
เลยนี่
เออ
งามงาม
โอ้ย
ไป
อยู่ว่าได้
มัน
ครับไป
อยู่ว่าได้
ดิ้นจนอันนี้
ไปต่อไปต่อ
หมดแล้วตัวนี้นะ
เออ
เดี๋ยวหลายป่ะครับบ่วง
โอ้ เหลือจักหลังวะ
ว่าเหลืออยู่10 กว่าอยู่บ้านนี่
เอาไปครับบัดนี้
ไปลุ้นกันต่อครับ
ครับผม มาทางนี้บ่ได้ใส่มาบ่
บ่ ให้ โอ้ตัวนี้ ตัดออกเลยนี่
ผ่านผ่านพุ่น คือครับหนูต้องขาว
ถุงขาวตายซับ พันหักนี่จ้ะ
โอ้ย
โอ้
นี่มันตะหนูท้องขาวครับ
<laughs> รองขาวจน ใส่ ไว้นี่สองหลังถึงหลังหนึ่งหลังหนึ่งผ่านไป ไอ้สองสอง
ว่าได้กินอยู่ครับ
เออ หางสองหาง ปลาหนูทองขาวว่าปลา
<laughs> เบิ่งครับสรุปผลงานครับได้จักแต้มครับ
เตรียม ครับโอ้
โอ้เอเลียเลยครับพานใหญ่ครับ <laughs> เอเลียเลยครับ
มันเตี้ยครับ
จักแต้มครับนี่
หกว่าหกแต้ม
หกแต้มหกแต้มครับ ท้องขาวหา
ห้า
หนูพุกหน่อยตัวหนึ่งครับ
อืม
มันๆครับ
มาครับ
ครับกับ จากลาไปด้วย ส่ำนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวค่อยเบิ่งชมกัน คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวพรานใหญ่เพิ่นจะ เฮ็ดสิ่งหมานให้เบิ่งครับ
เฮ็ดสิ่งใหม่อยู่มื้อนี้ไปเฮ็ดสิ่งใหม่อยู่
ถ้าไปเบิ่งวิธีการมัดสิ่งนะครับมัดจังไดบ่ให้มันขาดเด้อครับ
เออ
บ่วงลวดเฮานี่ครับเบอร์12
ไป
ครับ
คลิปหน้าขอฝากคลิปหน้าให้เด้อครับโอ้นต้นอีสาน
ไปครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ